สวัสดีค่ะ ย่าใหญ่นะคะ วันนี้ก็ จะมาตอบคำถามว่าไอ้ตัวปัจจัยแห่งความสำเร็จเนี่ย ที่ย่าเคยพูดค้างไว้นะคะ มันจะสามารถนำมาใช้อย่างไรจึงจะ ได้ผล นะในตัวนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญทีเดียวนะคะ ไอ้บางทีเราฟังคลิปเยอะแยะมากมายเนี่ยตอนนี้นะคะมันเป็นเรื่องของความสำเร็จเนี่ยเยอะมากนะแต่นำมาใช้อย่างไรนะคะย่าก็เลยเอาไปนั่งวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ในการที่ไปนั่งฟังนะคะสุ่มเอานะคะ ฟังมาจำนวน14 คลิปนะคะ14 คลิปคือเอาเร็วนะคะก็ไม่มากนะ14 คลิปเนี่ยก็จะมาจากแหล่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น Team Fearless หรือว่า Evan Carmichael อันนี้ก็มีคลิปเยอะนะคะ Your World Within นะคะ Motivation to Study อันนี้ที่ย่าชอบคือ Brian Tracy กับ Jim Rohn Motivation ตัวเนี้ย เขาก็จะมีคลิปออกมามากมายนะแต่ย่าจะเลือกเฉพาะที่เกี่ยวกับ success นะคะ ก็จะมีเรื่อง 10 Habits of All Successful People นี่จากของ Team Fearless นะคะหรือว่า How to Win in Life ของ อันเนี้ย Evan Carmichael เขาจะรวบรวมจากบุคคลสำคัญหลายๆคนนะคะ หรือว่า Push Yourself จาก Motivation to Study หรือการ Study Hard หรือ Five Life Changing Tips to Success for Teaching Men Fashion หรือว่า Five Ways to Invest in Yourself ในของ Brian Tracy หรือว่า 10 Things You Must Improve Every Day to Get Wherever You Want อันนี้เป็นของ Jim Rohn นะคะ ย่าก็ฟังทุกวันทุกเช้า 3-4 คลิปอะไรอย่างเงี้ยทุกเช้า ก็แต่จะเลือกเฉพาะ success นะคะ รวบรวมมาว่ามี factor อะไรบ้างเขาบอก 10 เขาบอก 5 หรือว่าเทคนิคเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยก็มารวบรวมไว้ แล้ว ย่าก็ เป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วเราไปใช้ยังไงล่ะทำตามเขาอะแต่บางทีเนี่ยวัตถุประสงค์หรือการ ขับเคลื่อนกระบวนการเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนย่าก็เลย ต้องวิเคราะห์แล้วเอามาบอก นะคะนี่คลิปนี้เนี่ยท่านผู้ปกครองเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะเพื่อว่าที่จะไปโปรแกรมเด็กๆเนี่ยคุณต้องรู้เองว่าช่วงไหนควรใช้ ไอ้ factors of success แบบไหนนะคะปัจจัยแห่งความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ไป เลอะเทอะไม่รู้ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรก observation sheet เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเองละนะคะบุคลิกลักษณะพฤติกรรมเนี่ย skill ต่างๆเนี่ยมันทุกคนมันเกิดเองไม่ต้องใช้ปัจจัยเห็นไหมฮะหรือว่าใช้ปัจจัยเสริม เมื่อเห็นว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วนะสิ่งแวดล้อมทำให้เขาเป็นอย่างนี้แต่เราควรจะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมให้เขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ จาก14คลิปนี้ย่าก็เอามารวบรวมเนี่ยมันได้ปัจจัยมา50ปัจจัย นะคะ50ปัจจัยจากทั้งหมดอ่ะ ย่าเอามาเข้า Excel นะเรียงโดย ดู50มี50ปัจจัย ย่าก็มาแบ่งกลุ่มยังไงกลุ่มที่1เนี่ยก็เป็นคุณสมบัติที่จะเป็นตัวขับ อันแรกเนี่ยนะย่าดูแล้วมันเป็นตัวขับ ขอโทษ ขับให้เราเป็นคนที่กล้าคิดริเริ่มสร้างสรรค์แล้วก็มีจินตนาการ ตัวเนี้ย มันเป็นตัวปัจจัยที่เขาเหมือนกับว่ามา motivate ผู้เรียน นะให้เกิด อย่ากลัว นะให้เกิดกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะตัวนี้เนี่ย ก็จะบอกว่า you can do it you can do it เป็น motivate โดยเฉพาะเลย ให้เกิด self esteem ให้เกิด self confidence หรือไม่ก็ให้รู้จักที่จะ keep going ตัวนี้จะเป็นตัวขับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีพวกเทคนิคประเด็นแบบว่า who I am คุณต้องรู้ตัวเอง who I am where I come from คุณต้องมุ่งมั่นแบบเชื่อตัวเองว่าเป็นคนที่ทำได้คุณมาจากไหนอย่างไรคุณมีทักษะอย่างไรคุณต้อง proud ในตัวเองนะ limitless possibility คุณต้องอะไรอะ มีความเป็นไปได้ที่ไม่มีข้อจำกัดคือคุณนะเก่งแบบไม่มีข้อจำกัด อย่าไปจำกัดตัวเองอย่าไปหยุดคิด เห็นไหมคะ A vision คุณต้องมีวิสัยทัศน์นะคุณต้องมี imagination นี่คือ เทคนิคหรือปัจจัยที่ย่าฟังมาทั้งนั้นนะคะย่าเอามากรุ๊ปให้ ว่าคุณนะถ้าคุณจะดีได้เนี่ยคุณต้อง ตัวนี้เลยนะคุณต้องฟังตัวนี้เลยนะคุณต้องเชื่อตัวนี้ อันนี้พอมากลุ่มที่สองย่าก็กรุ๊ปได้ว่ามันก็จะมีกลุ่มที่เป็น กระบวนการ กระบวนการกระทำเพื่อให้เกิด ให้ข้อที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น ประสบผลสำเร็จคือคุณมีไอเดียแล้ว พอคุณมีไอเดียปั๊บเนี่ยคุณต้อง เรียนรู้ปัจจัยสิ่งเหล่านี้เลยว่าเช่นไป set goal ไป plan คุณจะดีได้นะคุณต้อง set goal ให้ได้คุณต้อง วางแผนให้ได้คุณต้องทำให้มี have a good choice นะคือต้องมีทางเลือกได้นะ creative outlet คือจะต้องมี ไอเดียที่มันสามารถผลิตออกมาได้ใช่ไหมฮะ mistake ทุกคนต้องมี mistake อย่ากลัวที่จะทำ mistake problems เนี่ยคุณ อย่าไปกลัวอะไรเงี้ยเขาจะมี motivation เป็นเรื่องเรื่อง value คุณเมื่อคุณทำแล้วเนี่ยคุณต้องให้มีคุณค่ากับคนอื่นๆอะไรเงี้ยอันนี้เป็นกระบวนการคิดของ ที่จะให้ผลงานมันครบสมบูรณ์อ่ะอันนี้มันเป็น process แล้วอย่าลืม measuring success ด้วยนะ อ่ะ อันนี้เป็นกระบวนการนะ ทีนี้มีอีกอันหนึ่ง เป็นกลุ่มที่3เนี่ยเป็นคุณสมบัติในตัวบุคคลที่จำเป็นในการที่จะทำให้การดำเนินการในกลุ่มที่2สามารถดำเนินการไปได้นะคะอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และก็เป็นไปตามเป้าแรกของเราที่เราคิดนะคะในข้อที่1เนี่ย เพราะฉะนั้นคุณต้องอะไร ทำตัวเองนะคะทำตัวเองคือคุณต้อง responsibility คุณต้องมีความรับผิดชอบกับตัวเองในเรื่องอะไรมั่งคุณต้อง self discipline คุณต้องมีวินัยนะคุณต้อง self development นะคุณต้อง พัฒนาตัวเองนะอย่าหยุดนะ แล้วก็คุณต้องอะไร self reliance คือต้องพึ่งพาตัวเองอย่าไป depend on คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมทีนี้โอ้โหในข้อนี้เนี่ย มีเทคนิคเยอะแยะมากมายเลยแบบปัจจัยเยอะมาก ไปหาฟังดูได้เลยเนี่ยไม่ว่า เขาต้องบอกว่านี่ วินัยนี่คือการเรียนรู้การอ่านการฟังนี่คุณต้องทำนะ คุณต้อง manage time ให้ได้นะคุณต้อง เฮ้ยชั่วโมงหนึ่งต้องทำให้ได้เยอะๆนะ คุณต้องมี power list เนี่ยมันเป็นเทคนิคเลยนะคุณต้องมี รายการในแต่ละวันเนี่ยให้มีชัยชนะในแต่ละวัน คือแต่ละวันคุณต้องมี รายละเอียดว่าคุณจะทำอะไรบ้างใช่ไหม hard work คุณต้องทำงานหนักนะไม่ใช่ มีอีกอันหนึ่ง มีหัวข้อหนึ่งก็บอกว่าอย่าใจดีกับตัวเองคือโอ๊ยไม่เอา โอ๊ยร้อนโอ๊ยหนาวโอ๊ยขี้เกียจอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยคือนี่คือ nice to yourself คือ มีอะไรผัดไปเรื่อยอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าผัดวันประกันพรุ่งต้องมีความพยายามต้องโฟกัสกับเรื่องนั้นๆอะไรเงี้ยมีเทคนิคเยอะแยะมากมายเลย ใช่ไหมคะหรือ self development เนี่ยคุณต้องดู image ตัวเองต้องดู character ตัวเองต้องหาวิธีที่จะ นำชัยชนะหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเป็น the best นะ นี่คือวิธีการพัฒนาของเขาคุณต้องพัฒนาทั้งจิตใจทั้งร่างกาย healthy ด้วยต้อง have fun นะอะไรเงี้ยก็คือพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ย คุณไปหาดูได้ในคลิปต่างๆทั้งนั้นนะคะคือเหล่านี้เป็นสิ่งซึ่ง สามารถที่จะนำมาพัฒนาตัวเองได้นะคะจะทำให้ target นะคะใน step ของ target และ objective อันแรกก่อน objective ก่อน ไม่ว่าจะเป็น objective หรือ target คุณก็จะต้องให้มันเป็นเข้าเป้าทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย3ประเด็นเนี้ย3กลุ่มเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะที่ทุกคนควรจะต้อง aware คือต้องใส่ใจอะนะคะ คุณลองไปฟังดูนะคะไปฟังรายละเอียดเหล่านี้แล้วก็ทำตัวเองนะคะทำตัวเองช่วงไหนนะอันไหนหมดแรงไม่มี inspire เลยไม่มีแรงบันดาลใจเลยไม่มีจินตนาการใดๆเลยเอาไปเพิ่มพลังหน่อยสิฟังนู่นนี่เขาจะมี motivation อะไรให้เรา ให้มันลุกขึ้นมาคือพับใช่ไหมนี้พอทำไปแล้วมี objective แล้วเนี่ยเฮ้ยมี objective แล้วเราจะไปยังไงเราก็ต้องมีแผนมีอะไร อันนั้นเอ้ยทำยังไง set goal ทำยังไงต้องถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเทคนิคเยอะแยะมากมายนะคะ เหล่านี้ที่ย่านำมาบอกเพื่อให้คุณสามารถใช้มันได้อย่างถูกจังหวะนะคะและคุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะย่าขอ บอกไว้แค่นี้ก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ